สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาลองทำโกโก้หนึบใหม่อีกครั้ง ครั้งที่แล้วเราไม่สำเร็จ แต่เราก็ไม่ได้ใช้โกโก้ เราใช้เป็นโอวัลติน อันนี้ลองใหม่ เราจะจะใส่นมข้นหวานน้อยๆหน่อย แล้วค่อยๆเพิ่มเอา อันนี้แปดช้อนก่อนนะ แปดเลยเหรอ เยอะไปเปล่า <laughs> ห้าก็พอ สาม อ้าว มีคนแอบกินแหละ ช้อนเล็กๆอันอยู่ เท่าไหร่แล้ววะ สาม สี่ ห้า โอ้โห แค่ห้าก็ครึ่ง <laughs> ครึ่งถ้วยเข้าไปแล้ว โอเค ห้าถ้วยพอ เอ้ย <laughs> ห้าช้อน ห้าช้อนพอ ส่วน ส่วนนมข้นหวาน เอ่อ สามช้อนพอ หนึ่ง สอง สองช้อนครึ่งดีกว่า เดี๋ยวค่อยเติม สองช้อนครึ่ง แล้วก็ทำการคลุกจ้า หูดีนะที่เตยใส่สองช้อนครึ่งเนี่ย ยังรู้สึกว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ ต้องใช้ช้อนสองคันแหละ หรือเปล่า อ๋อ เราอาจจะต้องเติมอีกช้อนหนึ่งเพราะว่าดูเหมือนแบบเป็นผงอาจจะน้อยหน่อย รู้สึกเหมือนจะต้องใส่นมข้นหวานเพิ่มนะเนี่ย เพราะว่ามันแลไม่ใช่ เติมนมข้นหวานดีกว่า อีกสักช้อนหนึ่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยเติมใหม่ <coughs> ไหลๆอีกแล้วค่ะ ไม่ต้องตกใจเสียงอะไรจบจับ รู้ๆกันอยู่ <laughs> อือหือ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ กินกันเอง ไม่มีปัญหา น้ำลงน้ำลายกินได้ ใช่ไหมจ๊ะตากล้อง
ใช่จ้า
<laughs> ใช่จ้า
<laughs>
เสียงเน่อเลย
ว้าว
รู้สึกจะสำเร็จนะเนี่ยวันเนี้ย
ก็ว่า
<laughs> เราไม่ซื้อและไอโอวัลตินแบบซอง ไมโลแบบซองอ่ะ มันมีน้ำตาลแล้วมันอาจจะทำให้มันไม่เซ็ตตัวก็ได้อันนี้แม่ซื้อแบบไม่มีน้ำตาลมา แบบไม่ใช่ three in one อ่ะ โอเค เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเนี่ย เมื่อยหน้าดูเหมือนกันนะเนี่ย เพราะมันแข็งและเหนียวมาก พักก่อน พักก่อน ช่วยกัน ช่วยกัน ไม่ไหวแล้ว มันเมื่อยมาก มันเหนียวมาก หลังจากนั้น หลังจากที่เข้ากันแล้ว เราก็เอาน้องลงแผ่น แผ่นแรป แล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้เย็นกันจ้า อืม น้องเหนียวมาก ตะระดุมปุ่มปุ่มโอแม่เนื้อนุ่มบัวบาน อปัชเยอปเทเทนาอปัชยาอะไรทูทูทูเพียง เจ้าจงกลายเป็น อะไรนะเราทำอะไรนะ <laughs> โกโก้หนึบ โอวัลตินหนึบด้วยเถิด ครั้งที่สองแล้วที่ลองทำ จะสำเร็จไหม ต้องสำเร็จแหละ วันนี้ต้องสำเร็จแหละ ไม่สำเร็จก็ไม่ทำแล้วเด้อ แล้วก็จะมีส่วนที่หลงเหลือแบบนี้ บรรเลงนะจ๊ะ แล้วเราก็ตัดแรป แล้วเราก็เอาแรปมาปิดไว้ ปิดผนึกจ้า ฟึบ แล้วเราก็บี้น้องให้แบนๆหน่อย เดี๋ยวน้องแข็งตัว เซ็ตตัวหน่อย เราจะได้หั่นน้องเป็นก้อน แบบนี้ เหมือนดินน้ำมันเลย อปัตชิเย อปเทเทนา
ปัจเจ นา
อปัจชยาอดิคืดคืดคืด
อาปาทายา
เจ้าจง เป็นโกโก้หนึบ โอวัลตินหนึบให้ข้า ณ บัดนี้ ปิดเอาไว้จ้า เดี๋ยวเราจะไปแช่เย็น แล้วเราจะมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ โอเคแทมแล้วเจอกันจ้า นี่น้องเริ่มเซตตัวแล้ว เราจะมาหั่นแบ่งให้ชิ้นพอดีคำ และเอาไปคลุกกับโอวัลตินอีกครั้ง โอ้ จะสำเร็จไหมรอบนี้ อืม นี่
น้องเหมือนกระเป๋าโดเรมอนเลยอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย
<laughs> กระเป๋าโดเรมอนสีดำ <laughs> เอามาหั่นโว้ว เราเจอปัญหาใหม่อีกแล้วอะ คือมันก็ไม่เซ็ตตัวอยู่ดี แกะ แกะอันเนี้ย แกะแผ่นฟอยล์ออกมา น้องก็ไม่แบบ ไม่ มันก็ติดออกมาด้วยเหมือนเดิมอะ ก็เลยต้องลองปั้นดูใหม่ โอ๊ยทำไม่ได้สักทีอะ มันเป็นเพราะอะไรกันเนี่ย โอเคตักใส่อีกเลยลูก ตักเยอะๆเลย
นะครับ
เราจะลองปั้นใหม่ หืมหน่อยอ่ะทำไมทำไม่ได้สักทีรอบที่สองแล้วนะ โป๊ะอ่ะ อืมพอก่อนก็ได้ลูกอาศัยมา
โอเคค่ะ
ก็ได้เป็นโกโก้บอลลูกเล็กๆเดี๋ยวทำเสร็จจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
น่ากินจังเลย
ได้แค่นี้แหละจนปัญญา นี่ ก็เป็น โอวัลตินคลุกฝุ่นโกโก้หนึบเหมือนกัน ขายอยู่ <laughs> ถึงแค่หน้าตาไม่สวย <laughs> กินไปเถอะ
ขาลองกินหน่อย
พอละ ไม่ทำแล้วนะทำไม่ได้ แต่มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่า
อันนี้ได้อยู่
ผมผม แต่ว่า มันก็ไม่เหมือนที่เขาทำขายอ่ะ อืมมันก็เป็นโกโก้หนึบอยู่นะ อันนี้คือโอวัลตินหนึบ อร่อยอร่อย ไปเรียกเฮียมาชิมเลย
ได้ค่ะ แบง มาชิมโกโก้หนึบแล้ว ใครมาช้าอด แบงมาชิมโกโก้หนึบเป็นโทรศัพท์
ทำซะเยอะเลย จะทำหมดไหมเนี่ย แทนที่จะทำทีละน้อย
เหมือนโกโก้หนึบเลย
เหมือนไหม
เหมือน อู้
เหมือนไหมเฮีย
เหมือนหน้าตาไม่ค่อยเหมือนแต่อร่อย อร่อยเหรอ
อืม
ชิมไหมเหรอ
อืม
ชิมนะ
ชิมเลย
ใช้ได้เลย
หนึบไหม
อืม อ๋อ เนี่ยพอหนูเคี้ยวแบบ หนูเคี้ยวแล้วมันมีหนึบหนึบอ่ะ หนูรู้สึกว่ามันเหมือนดี
เป็นวันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ เสาร์จันทร์ อังคาร สามวันสูสีเลยสูสี หมด
เฮียเอาโกโก้เทลงให้หน่อย
อืม โก้
นู่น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 
มันนเป็นโกโก้ลูก
โกโก้โอวัลตินผงอ่ะ
เอ๊ะ อืมกลิ่นมันแรงไว้เข้าแล้วเนี่ย อ่ะใส่เท่านี้ แม่แมงวันลมลม
แม่ต้องปั้นให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะไม่อร่อย อร่อยกว่าเดิมเนี่ย
พอแล้วเฮีย
ได้แมงมันมันลง
เยอะเลย
เหมือน เหมือนขนมข้างในมีช็อกโกแลตข้างนอกเป็นแบบ ช็อกโกแลตแข็งอ่ะ
อืมหนูว่างั้นแหละ
อร่อยอะ
เนี่ยมันแข็ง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  นุ่มนุ่ม แข็งแข็งออกนุ่มนุ่มแต่มันแข็งกว่า
เหมือนมุด
ใช่เหมือนโมจิ
ว่าทำอย่างเงี้ยเหมือนมีไส้อ่ะ
เห็นที่ไหนแล้ว มีไส้เหรอ
เหมือนมีไส้อ่ะ นี่แบบขนม
ขนมโมจิ
ขนมปังอ่ะ เคลือบช็อกโกแลต
เขาว่าเหมือนโมจิความแข็งกับความนุ่ม กินแล้วปวดฟันเนี่ย
เออสิ
ปกติไม่เคยปวดเลย
หวานขนาด
นมต่อ นมก็หวาน
รอบสุดท้ายไม่ทำแล้ว ไม่ทดลองแล้ว ทำไม่ได้
แม่กินไหม
จบ
แต่อร่อยมาก
เป็ดกินไหม
อืม แต่อร่อยมาก
กินไหม
แต่มันไม่เป็นก้อน